สวัสดีครับพ่อพี่น้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการอีสานพาเพลิน
รายการที่ไม่คุณเพลิดเพลินไปกับภาษาอีสาน
ค่ะอ่า อยู่ในช่วงอีสานพาชิมบอบออกเป็นเขินพ่อพี่น้องค่ะก็คือว่ามื้อนี้เป็นอ่า เขาวันที่สี่แล้วเนาะคือวันวาเลนไทน์นะครับพี่น้องค่ะ เปิดประตูเลิกงานเปิดประตูของห้องมาก็ก็บ่คิดว่าอีหยังดอกเปิดประตูของห้องมาปะนี่ มีอันนี้ว่างอยู่ กลางที่นอน น่าไปซื้อลูกโป่งมาไว้แบบเซอร์ไพรส์ เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์อย่างแต่นั่งว่ามีอหย่างที่เซอร์ไพรส์อีกแต่ว่า ของมาถึงอาทิตย์หน้าเหรอ
อืม
เออ บ้ายังไงนะบ้ายังไงนะ
อ๋อมัน
มันต้อง
มันยังไม่เสร็จมันต้องมาสร้างด้วยกัน
เหรอ
ให้เสร็จ
อืมเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์อย่างอีมีอะไรเซอร์ไพรส์ดูดีแล้วใช่ไหมดูดีก็มีอะไรเซอร์ไพรส์อีเหมือนกัน
อะไรนะ
หลับตาก่อน หลับตาปิดตาหันหน้าไปเลย เออหันหน้าไป
ผ่านได้ยัง
หันมาลืมตาเลย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไก่ทอด
อืม
ไม่ตื่นเต้นเหรอ เอาก็ซื้อดอกกุหลาบให้กระย่านแบบว่ามันก็แฮวพี่น้องค่ะมันก็เหี่ยวแบบนี้สั่นล่ะก็เลยเอ็มบริสุทธิ์อย่างข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ยนะเสด็จอิ่มท้องนะมันบ่ล่ะว่าจำเป็นว่าต้องให้ดอกกุหลาบกุหลาบดอกหั่นล่ะพ่อพี่น้องค่ะ ก็เลยว่าเออ เออเออเออเปิดอันนี้หน่อยเร็ว สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะคะพ่อพี่น้องค่ะ มันนีมาแมกกาซีนนะคะมาสัมผัสเรื่องราวความรักของดุดิวกับอีฟนะคะไปอ่า ไปเป็นคอลัมน์ในเว็บไซต์นะคะอันนี้ก็คือว่าบริโลกหนังสือนิตยสารนะแต่ว่าเป็นเว็บไซต์ของนิตยสารมาเขาไปเป็นคอลัมน์เกี่ยวกับอ่าความรักในอีกแง่มุมหนึ่งในวันวาเลนไทน์นี่นะคะพ่อพี่น้องขาเขาบอกยังไม่รู้กันอ่าสามารถเข้าไปอ่านได้นะคะในเข้าไปใน Facebook ของดุดิวก็ได้ดุดิวกับอีฟนั้นแช่ไว้อยู่นี่เปิดเข้าไปก็สิเป็นหนังสี่เห็นบ่ เห็นบ่คะ จ้านี่เด้อมาแมกกาซีนพ่อพี่น้องขาเข้าไปอ่านกันแน่มันเป็นอ่าเป็นนิยามความรักของกระเทยกับทอมเนี่ยนะพ่อพี่น้องขานั่นแหละอ่ะเพื่อประกำเสียเวลามันนี้ให้มาอ่าอันนี้กันเลย อ่ะอีมานั่งฝั่งนี้ก็ได้สิบอกคอยเห็นอีปันเดี๋ยวเพราะว่าโต๊ะแคบนิดนึงพ่อพี่น้อง มามามาวันนี้แนวกินวันนี้เอา เพื่อประกับเสียเวลาวันนี้แนวกินของลูกเดี่ยวในมื้อนี้กับอีฟก็คือฉลองวันวาเลนไทน์นะคะแนวกินกับสิบวัตธรรมดาธรรมดาเลยล่ะเพราะทุกวันสำหรับดุดิวคือวันวาเลนไทน์อยู่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นน้ำนิดนึง แนวกินของดุดิวมื้อนี้ก็คือขนมจีนขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวแบบแซ่บไปซื้อมา นี่ล่ะแล้วก็แนวเสื้อผ้าอันข้าวเจ้านี่ล่ะข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็มีของหวานเป็นอ่าอิหยังก็ล่ะ ข้าวเหนียวบักม่วงซึ่งมากินให้เบิงด้วยค่ะว่าแซ่บขนาดใด เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะจะเตรียมอาหารก่อนนะใส่ไม่ชมแบบชัดๆแบบแบบวาเลนไทน์ จ้าเดี๋ยวเราเทใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วให้ชมแบบชัดๆอ่าเพิ่นบอกว่าต้องเติมน้ำปลานิดนึง มันบอกค่ะ <laughs> อันนี้น้ำจีนน้ำเงี้ยวนะคะพี่น้องค่ะ พอได้เฮ็ดไปก็เฮ็ดกินเลยเด้อนี่ น้ำเงี้ยวกับข้าวเหนียวไก่ทอดนี่แหละค่ะ เน้นให้ชมแบบเกินเหตุ มื้ออื่นเนี่ยกับวันวาเลนไทน์นะพี่น้องค่ะ มันก็คือวันธรรมดานั่นแหละ อืม ไม่จำเป็นต้องให้กุหลาบกุหลาบดอก มันก็คือว่าให้แล้วมันก็แห้วนะอ๋อแม่นบ่ล่ะ อืม แบบ
อืม
กระดูกหมู
อืมถุง
มันเน้นข้าวเหนียวไก่ทอดให้เบิ่ง อุตส่าห์ซื้อมาเซอร์ไพรส์ บ่เห็นสิดีใจเลย บ่เซอร์ไพรส์กับเฮาจักหน่อย อืม ไก่ทอดนี่ก็แซ่บแซ่บ อืม กิน มันทางสลองน้ำเหนียวกับไก่ทอด เนาะค่ะแซ่บบ่ค่ะ อืม เน้นอีกก่อน
อืม
ใส่ว่า อืม อืม แซ่บบ่ อืม เป็นเสื้อผ้าลูกโป่งลูกหยังเนาะ ดีใจปักคักอืม จะบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอเธอจะเชื่อไหม
ร้องเพลงอะไร
ฮะ
ร้องเพลงอะไร
เพลงที่แต่งให้น่ะเหรอ
อืม
ฟังดีๆนะ
อืม
เป็นเพลงจากใจ
อืม
จะมอบให้เธอ
อืม
ในวันวาเลนไทน์นี้
อืม
ฟังดีๆฉันภูมิใจ
อืม ไม่ใช่นะ
ภูมิใจที่เป็นกระเทย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไผสิเว้าเยาะเย้ยก็สร้างเธอไว้ก็สร้างเธอไว้มั่นใจมองใดมวนเฮากับพากันไป มาเฮาเลยสร้างความสดใสมันผิดไผอยู่บอกค่ะ ไผสิเว้าหรือไผสิว่าก็สร้างดอกค่ะฉันบ่สนใจเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองใดเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองใดไผรับบ่ได้ก็ตายโลดเด้อสู่โลกนี้บ่ขาดสีสันถ้าบ่มีหมู่ฉันแล้วก็ลองมาดูไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้ฟ้อนหน้าเวทีกับหมู่ฉันนี่ล่ะค่ะซื้อเหล้าเขาเลี้ยงผู้บ่าวย่ำเมาน้ำยาวก็เอา
อันนี้จะร้องจบเพลงใช่ไหม
จ้า บ่จะบ่ลองแล้วก็ได้จ้า ทำไมไม่เซอร์ไพรส์ล่ะนี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ยตั้งใจบักคักเลย มีเซอร์ไพรส์บ่ ไม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์แล้วเหรอ
เราก็รออาทิตย์หน้านะก็รู้
ไม่มีเพลงเหรอ
เพลงเหรอ
คุณบ้า
เดี๋ยวนะ
<laughs> เขินนี่นี่หน้าแดงจึงครึงเลยอืม
มันเคี้ยวอยู่อ่ะแป๊บนึง
เวลาสิเบิร์ดเลยได้ เจ็ดนาทีแล้ว
เขินโซเชียลแคมจ้า
<laughs> เสริญโซสแคมพะนะ
อืม ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ โอ้เขิน เฮ้
คือ คนอันน้ำเงี้ยวหวานหวานมื่อนี้จะไม่ค่าใส่อย่างให้ดอกมันคือหวานป่านน้ำเชื่อมแทนถ้าหรอ แม่เขินนะนี่ลูกฮะ เขินค่ะมันมาเล่นไทยเนี่ยก็บ่มีอย่างให้ดอกเด้อค่ะก็มีแต่นี่ล่ะ จุ๊บ นะแค่นี้ก็พอแล้ว จุ๊บชาติเราพอปะจุ๊บปะจุ๊บปะ โอเคสิบแปดนาทีแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแบบอ่าเป็นแบบ feel แบบวันวาเลนไทน์หวานๆนะพี่น้องค่ะก็มีภาพเป็นลูกโป่งก็ต้องอ่า สอยคือเก่านะพี่น้องค่ะ สอยสอยพ่อพี่น้องฟังสอย กระเทยซ้ำหน่อย เดี๋ยวกันเด้อ กระเทยซ้ำหน่อยบ่หูจักวันวาเลนไทน์บัดพ่อถือผู้ชายจับนอนหงาย สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่
อืม
เธอโอ้ยเยี่ยมนิดนึงค่ะมีสอยไหม
สอยอะไรดี
เอาสอยแล้วก็ได้เลยเวลาจะเยอะแล้วเนี่ย
สอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอยสาวสำน้อยไม่รู้จักมาแมกกาซีพอเข้าไปอ่านปั๊บโอ้มีอีกกระดุดดิวด้วย
เออ อันนี้ก็ซอยเป็นซอยที่เลิศมากค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ